สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ในช่อง
สวัสดีค่ะ
doc exd สาม
แล้วก็อยู่กับช่อง cat exp แปด นั่นเองนะคะเย้
เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map พวก Tower หรือ Obby นะคะ แบบที่แบบน่ารักน่ารักนะจ๊ะทุกคน
ผ่อนคลายผ่อนคลาย ง่ายๆ
ปกติแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเราเนี่ยเล่นแบบพวก map ผีหรือว่า map เอ่อ map ที่มันผจญภัยหรือว่า map ที่แบบไม่ใช่น่ารักน่ารัก แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นแบบเพื่อผ่อนคลายกันนะคะ ฉันน่ะก็คือแบบไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้วนะคะเราก็เลยแบบไม่รู้สิว่าทำคอนเทนต์อะไรก็อยากจะเล่นแบบ obby ที่สวยๆอ่ะทุกคน
ใช่
ไหนแมนแคทเราเรากดให้แมนแคทเข้าไปเล่นก่อน
สวยมาก นี่เดี๋ยวฉันจะ เธอเดี๋ยวให้ด็อกกี้จอยแมนแคทมา
เฮ้ยทุกคนดูแบบนี้ดิเป็นแบบขนมหวานน่ะน่าเล่นอยู่นะ เดี๋ยวฉันจะจอยแมนแคทไป แต่ว่าเดี๋ยวแมนแคทเดี๋ยวนายชูนิ้วกลางเหรอดูดิ
ฮะ
อี
เออ
โอเค ฉันเข้าไปเลยก่อนอุ้ยทุกคนดู map สิ เดี๋ยวกดเดี๋ยวแป๊บนึงนะรอแมนแคทรอฉันก่อน
ได้
เข้าไปดูตรงเฮ้ย map นี้ดูดีมากเลย เป็นแบบ Sweet State Tower เอ้ยไม่ใช่ Sweet Sunset นะคะ Sunset แล้วก็แบบนี้เนี่ยมีประมาณหกร้อยกว่าหกร้อยกว่าขั้นเลยอะเธอ
เออ
หกร้อยกว่าชั้น แต่คือมองจากด้านนอกแล้วสวยมากเลยทุกคนแล้วคนโหวตหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าฉันดูว่ามันน่าเล่นมากเลยนะ ดูดิฉันอยากเล่นแบบที่แบบน่ารักน่ารักแบบนี้
ใช่ สวยมาก
ดูสิ มีแต่ละด่านสวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลยงั้นเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า
หูสูงมาก ด็อกกี
อ่ะ อ่ะ
้
ตอนนี้เราก็เข้ามาใน map เรียบร้อยแล้ว
เย้
แล้วคือ map สวยมากเลยนะคะทุกคนแต่เดี๋ยวฉันจะปรับยังไม่ได้ปรับภาพสุดเลยเดี๋ยวลองปรับภาพสุดก่อนว่ามันจะสวยเท่าไหร่ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฉันปรับสุดแล้ว
ปรับภาพให้สุดเลยนี่น่ารักมากเลยทุกคน
อุ้ยตรงนี้เป็นหิมะดูสิ
เธอฉันเห็นด้วยว่ามันมีดูไบ Chocolate Tower
อู้แต่ว่าเราอ่ะจะเล่นอันไหนดี
ช็อกโกแลตดูไบอ่ะทุกคนรู้จักไหมเพราะช่วงนี้ฮิตช็อกโกแลตดูไบมากที่ข้างในมันจะเป็นไส้สีเขียวๆอ่ะ
ใช่ใช่
อยากลองชิมบ้างไหนมีใครลองชิมหรือยังลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะทุกคนว่ารสชาติเป็นยังไง
ใช่
ก่อนที่จะไปดูเรือกระโดดใน map ใน map Sunset Sunset อะไรนะ Sunset State Tower ก็ฝากทุกคนกดไลค์หรือกระทืบให้คนละหนึ่งไลค์หรือว่าคนละกี่ไลค์ก็ได้ ให้พวกเราหน่อยได้ไหมจ๊ะ ถ้ากดแล้วก็ขอบคุณมาก เฮ้ย ทุกคนดูหน้าด็อกกี้ตัวจริงดิ เฮ้ย หน้าฉันเอง <laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าแบบนี้มันมีแบบรายละเอียดยังไงซ่อนลึก ก็คือธรรมดาเลยมีปุยเมฆแล้วก็สวยงาม มีพวกคนที่ donate ให้เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็อันนี้คือเจ้าของ map ขอบคุณสำหรับการบริจาคนะคะ ขอบคุณสำหรับ donate นะคะทุกคน ดีใจด้วยนะจ๊ะสำหรับคนที่มา donate ให้แล้ว ดีใจด้วยนะจ๊ะคนที่ได้โดน donate ก้อนเมฆปุยเมฆนี้เราทะลุไปได้อะแมนแคท
ด็อกกี้ มาเร็วมาเร็วฉันอยากไปแล้วเนี่ย
นี่อันนี้อ่านว่าอะไรหรอ เป็นภาษาเกาหลี
ไหน
เนี่ยอ่านให้ดูสิ
ไม่ ไม่รู้
ก็แล้วจะกดตลกก็เจอ
ปรกุสิปูจา
ไม่ตัดเอาไว้น่าเกลียดนะ ฉันว่ามันจะเป็นภาษารัสเซีย เอ่อให้เรากด R นะคะ เพื่อ reset โอเค เราสามารถกด reset ได้ ไปไป แถมในแบบนี้นะคะ มี shift lock ให้เราด้วยนี่
นี่ฉันกดทิปล็อกแล้ว
อุ้ยทุกคนแบบนี้คือสวยมากเลย ถ้าใครที่อยากเล่นชิลๆเนี่ย ก็สามารถมาเล่นได้เลยนะ แล้วคือมันมีหลายแบบหลายหลายแบบมากเลย
เออ เธอฉันเคยเล่นมาถึงแบบที่ยี่สิบเอ็ดแล้วอะถึงด่านที่ยี่สิบเอ็ดฉันรอตรงด่านที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว
จริงเหรอ เธอแบบนี้มันน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนใครที่อยากเล่นแบบผ่อนคลายผ่อนคลายลองมาเล่นแบบ Sunset State Tower ดูได้นะ ฉันไม่ใช่สปอนเซอร์ แต่ว่าทำไมมันไม่เพิ่มขึ้นเลยอ่ะ ฉันกระโดดไปหลายด่านแล้วนะ ดูสิแบบนี้จะออกอุ้ยมีหายด้วยทุกคนมันมีหายด้วย แต่ว่าเราไม่ตกด้วยนะ น่ารักมาก แบบนี้คือเป็นแบบสีชมพูหวานแหววเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดู กันว่าแบบจุดสิ้นสุดอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะ เอาไหม มันมีจุดสิ้นสุดสูงไหมอ่ะ
โอเค ไม่รู้ น่าจะสูงนะ แต่ฉันรอด็อกกี้อยู่เนี่ย
ไม่อยากไปอ่ะ ถ้าสูงเกิน งั้นเดี๋ยวฉันจะพาไปดูแบบต่อไปกันดีกว่าว่ามันจะมี ด่านต่อไปอ่ะ ใน stage ต่อไปอ่ะ มันจะมีสีอะไรบ้าง มีแบบไหนบ้าง
ใช่
เราลองเข้าไปที่ดูไบ Chocolate Tower ดูไหมแมนแคท
ได้สิ เดี๋ยวฉันตกลงไปก่อนนะ
กดปุ่ม เฮ้ย นี่เด้งมาแล้ว ว้าว ช็อกโกแลตดูไบที่เป็นที่ฮิตฮอตกันเนี่ย น่ากินมากเลยดูดิ
จริงด้วย
ฉันชอบแบบนี้นะ ดูแบบเรียบง่ายดีอ่ะ แบบแบบเมื่อกี้ดูฟุ้งฟิ้งแล้วก็ของเยอะแยะไปหมดเลย
เออ
ฮึบอึบอึบเฮ้ย
เธอฉันเผื่อย้ายมาที่
มีเลือดลดด้วยอ่ะ เอ้า
ที่นี่อ่ะฉันกลับไปที่ช็อกโกแลตดูไบก่อน
ช็อกโกแลตดูไบนายชอบแบบไหนอ่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบ map ด่านด่านด่าน tower อันไหนที่สุดนะคะ หอคอยสีไหนที่สุดก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะว่าชอบอันไหน อุ้ยแต่ฉันตกตลอดเลย เดี๋ยวฉันขอเล่นแบบจริงจังแป๊บนึง
ฉันจะไม่
เราจะไม่ตก
สปีดเลย
ใบไม้ แล้วใบไม้เกี่ยวอะไรกับดูไบอ่ะ ช็อกโกแลตดูไบมันมีใบไม้ข้างในเหรอ
ก็อาจจะแบบ ไม่รู้เหมือนกันสิ แต่มันคล้ายๆแบบข้างในมันคล้ายๆใบไม้หรือเปล่า
ใช่เหรอ
ใช่คล้ายๆหญ้า
ถ้าเราโดนเลเซอร์ตรงนี้เนี่ยเลือดลดใช่ไหม เนี่ยแมนแคทจะตายอยู่แล้ว อุ้ยแบบนี้น่ารักมากเลยอะชิลมากผ่อนคลายหัวใจสุดๆ หลังจากที่เราเนี่ยเล่นแบบที่แบบประจนภัยแล้วก็แบบ hardcore หรือว่าแบบที่แบบ ต้องแบบหัวร้อนมาเยอะอ้าว เอ้ย ฉันติด อุ้ยไหนฉันอุตส่าห์เล่นมาผ่อนคลายไม่หัวร้อนนะเนี่ย แล้วมาติดแบบนี้เหรอ
มาเร็วขึ้นมา
ฉันขึ้นไม่ได้ฉันกระโดดไม่ได้เลยทุกคนเหยียบหินก็ได้โอเคเราย้ายมาที่ map ต่อไปนะคะ map ผ่อนคลายหัวใจแบบอันที่สอง map ที่สองของเราคือ Kitty School Tower แบบนี้คือแบบน่าสนใจนะคะเนื่องจากเนี่ยในตัว map ฉันเห็นว่ามันดูฟุ้งฟิ้งแล้วก็มีอะไรอะ canteen ด้วยมีโรงอาหารด้วยมันคือเกี่ยวกับโรงเรียนนะ
จริงเหรอ
เราก็ปิดเทอมแล้วใช่ไหมตอนนี้ยังไม่เปิดเทอมเลยไหนมีใครเปิดเทอมวันที่เท่าไหร่กันบ้าง เนี่ยเราก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะแล้วก็คิดถึงโรงเรียนไหมล่ะดูสิเราไปลองเล่นกันดูไหม
โอเคได้
และในแบบนี้นะคะมีคนโหวตทั้งหมดห้าร้อยสิบแปดโหวตนะคะแล้วก็เนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยที่บอกว่าดีนะคะ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวฉันลองเล่นแบบนี้กันเลยกันนะก็
นี่ใช่ไหม
ฉั <laughs> นพูดอะไรของฉันเนี่ยเออไป เข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า map ที่สองจะน่ารักสนุกขนาดไหนนะคะฝากทุกคนกดไลค์ให้ด้วยนะ map ที่สอง
ทำไมเธอไม่เล่น
เฮ้ยมาแล้ว map ที่สอง เฮ้ย ทำสลามดีกว่ากาวกระปุกใหญ่มากเลย แมนแคทนายนี่ไม่ทำอะไรนายนี่ตั้งใจเรียนหนังสือจังเลยนะส่วนฉันนี่ก็ทำสลามเลอะเต็มโต๊ะเลย
ฉันไม่ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนแสนหวานนะดูดิ
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะฉันวาดรูปอยู่
เหรอเด็กชายแมนแคทนายวาดรูปอยู่เหรอเนี่ย
ใช่
ไม่เห็นจะวาดอะไรเลยอ๋อ
ฉันนึกไม่ออกว่าจะวาดอะไร
เฮ้ยแล้วคือ ห้องเรียนของเราตกแต่งออกมาได้สวีทสุดๆสวยงามมากเลยใช่ไหม
จริงด้วย
เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกห้องเรียนกันมีอะไรบ้าง
อู
อันนี้คือโรง้อาหารนะทุกคนแล้วก็มีอะไรอ่ะอุ้ยมีของฟรีแจกเราด้วยเราสามารถกระโดดสูงได้แล้วก็วิ่งเร็วได้ เฮ้ยทุกคนดูสิเขามีชุดให้เราใส่ด้วยอ่ะ เราลองใส่ดูไหมแมนแคทอุ้ย
แต่เราเป็นผู้ชายนะเธอ
ผู้หญิงสิจ๊ะ
เอาเหรอ
ใช่ไง
เราไม่ได้เป็นผู้ชายเหรอ
ไม่ใช่
เอาเมื่อกี้เธอเรียกฉันว่าเด็กชาย
<laughs> งั้นเธอเป็นเด็กหญิงแล้วกันฉันเป็นเด็กชายก็ได้เฮ้ยทุกคนอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ยน่ารักจังเลย
อุ๊ย
สวัสดีจ้าฉันชื่อว่าวิลเลียม the Polar Bear Mob
ฮะ
แล้วฉันชื่อวิลเลียมแบร์ม็อบ
ฉันชื่อ
เคอร์บี้บันนี่ม็อบ
คิตตี้ม็อบ
Hello Kitty Mob ส่วนนี้คือ Hello Kitty Mob เหมือนกันแต่ว่าเป็นสีฟ้าและก็สีแดง ไม่รู้ฉันอ่านถูกหรือเปล่า
อุ๊ยฉันอยากเป็นน่ะ
เธอเรามาเลือกกันดีกว่าอุ้ยมีแต่ตัวน่ารักน่ารักฉันเป็นตัวไหนดีนะ
ฉันจะเป็นตัว
ฉันเป็นตัวไหนล่ะดีอะ
ฉันจะเป็นตัว
ฉันเป็นคิตตี้ดีกว่าคิตตี้
ฉันจะเป็นตัวนี้
Hello Hello Kitty หวัดดีจ้า เธออยู่ไหน เดี๋ยวแมนแคทนายเป็นตัวไหนเนี่ย
กระต่ายตามหลังเธออยู่เนี่ย
ถือถือฉันถืออันนี้ ฉันถือสีฟ้า นายถือสี
ฉันถือสีแดง
อุ้ยกระต่าย ฉันคือคิตตี้เองนะ สวัสดีจ้าน่ะ
สวัสดีจ้า
เราไปกินข้าวกันดีกว่า ตอนนี้เราเลิก เราเลิกเรียนแล้วล่ะ
โอเค
ไหนอะฉันเห็นว่ามันมี อุ้ยนี่ไง tower ด่านด้านบนนะคะ เราสามารถไปกระโดดได้ แต่ว่าก่อนแรกขอไปกินข้าวก่อน โรงอาหารเรามีแต่ของหวานนะ ดูสิ น่ากินไปหมดเลยอะ
อุ้ยอยากกินโดนัทอะกินได้ไหม
จริงด้วย เอาโดนัทรสอะไรล่ะ เดี๋ยวฉัน ฉันเป็นคนขายให้ เฮ้ย ทุกคน น่ารักมากเลยอะ มัน
อุ้ย
มันคิตตี้กับ เอ่อ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ เออ ปัมปัมปุลิน
ไม่ใช่ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ปอมปอปุริ
ปัมปัมปุลิ แล้วอันนี้คือของเล่นเหรอ แบบร้านขายอาหารนะคะ นี่ เอาอะไรดีจ้า คิตตี้เป็นคนขายนะ
ฉันเอาโดนัทจ้า แล้วก็น้ำหนึ่งที
โดนัทหนึ่งน้ำหนึ่งนะจ้า
่
นี่จ้า เรียบร้อยจ่ายตังมาเลยจ้าทั้งหมดสามดอลลาร์
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอเค อืม นั่งกินกันดีกว่า อร่อยมากเลย อุ๊ย มีเบอร์เกอร์ แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย มีมาการองด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะ งำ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 อร่อยมากเลยเนาะ
งำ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 ใช่
อร่อย แต่เสร็จแล้วเราไปกระโดดกันดีกว่า ไป
ไป
อู้ กระโดดสูงมากทุกคน กระโดดไปข้างบนบันไดห้องเรียนเราเลย ดูสิ อุ้ย แล้วด้วยความที่เรากระโดดสูงนะ เราก็อาจจะผ่านไปได้ง่ายๆเลยสำหรับด่านแต่ละด่าน แบบนี้ก็ค่อนข้างชิลเลยนะทุกคน ถ้าให้ความสนุกเราให้กี่คะแนนดีอะ
ให้ประมาณห้าเต็มสิบก็ได้
<laughs>
<laughs> เราเบื่อ
โอ๊ย แบบก็ค่อนข้างน่าเบื่ออยู่นะ แต่ว่าแบบน่ารักนะทุกคน
อุ้ยอันนี้มีขนมปังสตรอเบอรี่นะคะทุกคน
<laughs> นี่ทำไมนายพูดตรงขนาดนี้อ่ะ เธอตรงนี้คือกระเป๋า
<laughs>
ถ้าสมมุติว่าความน่ารักเนี่ยฉันให้เลย เต็มสิบ เอาไป เอาไปเก้า
ใช่ เอาไป เอาไปเก้าถึงสิบนะ
ฉันให้สิบเลยละกัน เพราะดูดิ น่ารักมากเลย ฉันชอบอะทุกคน
มีขนมปังสตรอเบอรี่วิปครีม แล้วก็มีน้องคิตตี้นั่งรอเราอยู่
แล้วก็ความสนุกก็ให้ความ โอ้ยมีคิตตี้ด้วยหวัดดีจ้า
หวัดดีจ้าทุกคน ฉันคิตตี้เอง
คิตตี้ตัวจริงอยู่ตรงนี้ต่างหากอย่า ไม่ใช่เธอ เธอว่าฉันทำไมอ่ะ ฉันก็ของจริงนะยะ โอ้ย แบบนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีกระโดดให้เรากระโดด แล้วก็จะมี
ความสนุก
โรงเรียนเนาะให้
อุ้ย
ให้ความสนุกฉันให้เท่าไหร่ดีอะ
ฉันให้ห้าเต็มสิบให้ครึ่งครึ่ง
<laughs> ฉันให้ประมาณหกเต็มสิบแล้วกัน เพราะว่าดูสิ มันมีตู้กระชาบองตรงนั้นด้วยอะ
วิ
ดูดิไม่ใช่ตู้กระชาบองแต่ว่ามันคือตู้คีบตุ๊กตา
มีกาวด้วย ว้า ว ไปดูไหมไปดูไหม
ไปดูดีกว่า เนื่องจากที่เราสามารถกระโดดสูงได้แล้วก็วิ่งเร็วได้ก็คือไปไหนได้เลย
อุ้ยฉันอยากได้มาเมโลดี้ ฉันชอบมาเมโลดี้
คีบตุ๊กตาดีกว่า คีบตุ๊กตาให้เธอชื่ออะไรอะ
ฉัน
เธอคือกระต่ายใช่ไหม
ฉัน
เดี๋ยวฉันคีบให้กระต่าย กระต่ายเอา อยากได้ตัวนี้ดูสิ
ฉันอยากได้ไมเมโลดี้
มีหมีลีลักคุมะด้วย อยากได้จังเลยอะ แต่ว่ามันไม่สามารถคีบได้จริงนะคะทุกคน
ใช่ มันเป็นแค่เครื่องประดับ
โอเค เรามาให้คะแนนแบบนี้นะคะ ก็คือความสนุกให้หก
ห้า ฉันให้ห้า
ฉันให้หก เธอให้
ห้า
แต่ความน่ารักนะก็กรุ๊ปให้เก้าเลย
ให้สิบฉันให้สิบมันน่ารักมากมีคีบตู้ตู้คีบด้วย
เหรอ น่ารักมาก เรายังเล่นไม่จบนะคะ แต่ว่ามีด่านมีก็ให้กระโดดอีกแค่นิดเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันเลยว่าจะมีด่านที่น่ารักอีกไหม แต่ขอให้คะแนนแบบแรกก่อนนะ แบบแรกให้
แบบแรกฉันให้
แบบแรกให้ความสนุก
ให้ความสนุกประมาณ
ประมาณ เจ็ด
สี่เต็มสิบ
เจ็ด เพราะว่าแบบมันมันดูดี มันดูแบบมีกระโดดเยอะ และอีกอย่างนะคะความสวยงาม
เอ้ย
ให้เก้าให้สิบเต็มสิบเลยเพราะมันสวยมากทุกคน
ตอน แบบนั้นฉันให้ห้าเต็มสิบเหมือนกันแล้วก็ความสวยงามให้สิบเต็มสิบ
ยังไปดู map ต่อไปกันนะคะว่า map ต่อไปเนี่ยจะสนุกแค่ไหน หรือว่าน่ารักแค่ไหน
ใช่
มาไปดูกัน
ไปกัน
ด่านต่อไปเราก็มีด่านน่าสนใจอีกอันนึงก็คือด่านลาบูบู Tower ลาบูลาบูคือทุกคนด่านนี้นะคะ
ลาบูบู
คือน่าสนใจนะคะ เนื่องจากคนกดไลค์นะคะ เอ่อคนโหวตสอง สองพัน สองพัน สองพันเลย แล้วคนกด เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยว่าดี เพราะฉะนั้นลองดูไหมเราเพราะว่าดูน่าสนใจเพราะว่าน้องเป็นลาบูบู
เค
เข้าเลยดีกว่า เข้ามาแล้วลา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 
ลาบูบู Tower เขาบอก
แบบนี้ก็คือเราเนี่ยก็แค่กระโดดธรรมดานะคะทุกคน แล้วก็มีลาบูบูดูสีหลากสี
ฉันอ่ะชอบสี
secret soy milk แล้วนี้อะไรนะ
เออ
อันนี้ secret อันนี้ soy milk secret แล้วก็ soy milk แล้วก็อันนี้อะไร
จำไม่ได้อ่ะ ลิ้นจี่
เฮ้ย เราสามารถเปลี่ยนให้เป็น อาร์ หก หรือ อาร์ สิบห้า ก็ได้อะค่ะทุกคนเรา
อุ้ยดีจังเลย
ดีเนาะแต่ว่าเรากระโดดเป็นกันไปดีกว่า
อืม โอเค
ว่าด่านนี้จะสนุกไหม ฉันว่าด่านนี้ก็ดูน่ารักดีนะ
โอ
เพราะมีลาบูบูอะลาบูลาบู
้ ฉันเหยียบซอยมิ้วมาแล้วอุ้ย
เฮ้ย เราต้องไปอันที่ถูกต้อง นี่ไง secret
สีเขียดนำทาง
เราต้องไปอันไหนเนี่ย
เออ ฉันว่าสีเขียว
โอเค ไม่ได้ เอ้า
เอ้า
เอ้า สีชมพูก็ไม่ได้เหมือนกันนาย
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวเราลองไปใหม่ไหม
อืม เดี๋ยวลองใหม่ โอเคมา ไปเพื่อน เฮ้ย ต้องเดินทางกลางต้องหักย่า
อ้าว เออ
<laughs> อุ้ย นายเก่งจังเลยนะเนี่ย ทำไมนายรู้อ่ะ
ก็มันมีไง
ก็ฉันเล่นมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ฉันเล่นมาฉันรู้
<laughs> แต่ตรงนี้มันไม่มีที่ save ด้วยนะ ระวังตก
จริงด้วย แล้วอุ้ยลาบูบู soy milk หรือเปล่า
มีแต่ซอยมิ้วเนาะ
ใช่ soy milk เหรอ อันนี้มันไม่ใช่ soy milk
ซอยมิ้ว
อันนี้สีขาวเหรอ
มันเป็นซอยมิ้ว
ทุกคนอยากรู้ว่าตัวเนี้ยสีขาว ลาบูบูสีขาวมันคือชื่ออะไรอ่ะทุกคนอาจจะไม่ใช่ soy milk ก็ได้
มันก็
เพราะเราเรียกผิด soy milk มันเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆอ่ะ
ไม่ใช่ มันคือซอยมิ้ว
เอาเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
จริงฉันรู้
โอเค อ่ะทุกคน เอ้า
เอ้า
อ๋อโอเคเราว่ามาตรงนี้
เนี่ยเนี่ย
แบบนี้คือความสนุกฉันว่าดีอยู่นะ ดูดิ มันมีความน่าตื่นเต้น
มันมันสนุกอยู่นะ มันสนุก
จริงฉันว่าเล่นเพลินมากเลย
รอฉันด้วย
ว้าย ฉันจะตก อุ้ย อุ้ย ฉันจะตกเธอ
ฉันกระโดด ฉันกระโดดแบบนี้เป็นนี่
ฉันก็กระโดดพอได้อยู่
อุ้ยตก
อุ้ยใจร้อน
ฉันเสร็จแล้วนะ
ถ้าถ้าเราใจร้อนนี่ตกนะคะทุกคน ตก แต่ว่าฉันไปไม่ได้อ่ะ
เธอเอาดิ
เธอมันสนุกนะแต่ว่ามันยากไปหน่อยอ่ะ
เธอกระโดดมาเร็ว เธอกระโดดมา
ฉันให้ความสนุกสำหรับแบบนี้ประมาณกี่ดีอ่ะ
ฉันให้ประมาณหกเต็มสิบเอ้ย ฉันให้ประมาณหก
ฉันให้
เต็มสิบ
ฉันให้เจ็ดเจ็ดเต็มสิบแล้วกัน
ถึงเจ็ด
เพราะมันก็ดูสนุกแต่ว่ามันยากไปเยอะอะยากไป
ฉันให้หกถึงเจ็ดเต็มสิบ
แต่ความน่ารักก็ให้ประมาณเอ่อ
ให้ประมาณแปดเต็มสิบ
เจ็ดเต็มสิบนะ
ฉันให้แปดเต็มสิบมันน่ารัก
โอเคค่ะทุกคนมีใครชอบบ้างสำหรับสามแบบนี้ใครชอบแบบไหนกันบ้าง และให้คะแนนกันยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าชอบให้เราเล่นแบบที่ผ่อนคลายน่าสนุกสนุกแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาด้วยนะ
เธอมาดูนี่สิมัน
แล้วทุกคนก็ลองไปเล่นกันดูนะคะได้นะคะ ว่าแบบแบบข้างในนี้เราก็ลองมาเล่นดูแล้วว่าเป็นยังไงแล้วก็รู้น่าสนุกดี แล้วดูแบบที่เขาแนะนำอีกอันนึงสิ Power Puff Tower มีใครอยากให้เราเล่นก็กดบวกหนึ่งมาได้เลย เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูเนาะ
มีชุดลาบูบูด้วย ดูดิ
จริงเหรอ ไหน
จริง
ถ้าคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตาม mancat
แล้วก็ด็อกกี้
cat exe แปด exp แปด แล้วก็ dog exe สามให้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย